หอมมาก กลิ่นหอมมาก กุ้งแกะค่ะ แบบล้นๆจานแบบนี้เลยนะคะราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะ นี่ กุ้งแกะค่ะ ตักได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ
จานนี้
ใหญ่ๆแบบนี้เลย
ตักเป็นโลเลยนะเนี่ย
หมึกเสียบค่ะสดๆเลยเรียงกันเป็นแถวๆเลยหอมมากหอมมากหอมมากได้อลังการขนาดนี้เลยค่ะปลาหมึกกั้งนะคะ KOBY Let's Go ค่ะ ตอนนี้กบอยู่ที่ร้านอาหารครัวกุ้งทองนะคะ จังหวัดสมุทรสงครามที่นี่นะคะ มีบุฟเฟ่กุ้งแกะกินได้แบบไม่อั้นเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่จำกัดเวลาเลยค่ะ กินได้จุกๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราตามมาดูข้างในกันนะคะ ไปค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ หอยจอทอดค่ะ ส่วนอันนี้ ปอเปี๊ยะทอดกรอบๆเลย
อันนี้รวมอยู่ในเมนู159 บาทหรือเปล่า
รวมแล้วค่ะ ตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ ไฮไลท์ของร้านนี้ค่ะ กุ้งแกะค่ะ เน้นๆจุกๆ ตักได้แบบไม่อั้นเลยนะคะ ไม่อิ่มไม่ต้องกลับนะคะ
จานใหญ่กว่าหน้าไงนะเนี่ย
โอ้ นี่ไงกั้งค่ะ
จานนี้
ใหญ่ๆแบบนี้เลย
ตักเป็นโลเลยนะเนี่ย
กินได้แบบไม่อั้นเลย หมึกเสียบค่ะ สดๆเลย เรียงกันเป็นแถวๆเลย
สียังสดอยู่เลยนะเนี่ย
สดๆเลย ดูบรรยากาศในร้านนะคะ น่านั่งร่มรื่นมากเลยค่ะ รอบล้อมไปด้วยน้ำนะคะ คนเยอะมากเลย เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ เลือกตักกันได้เลยค่ะ ไม่อั้นเช่นเดียวกันค่ะ สดๆเลยค่ะ ดูสิคะ ใสๆเลย วันนี้มากับครอบครัวนะคะ เลยตักมาเยอะหน่อยค่ะ ทานหมดแน่นอนค่ะ หมึกกรอบค่ะ แล้วก็แมงกะพรุนนะคะ มาค่ะ มาลุยกันเลยค่ะ เอาเนยลงก่อนนะคะ แบบนี้เลย โอ้ หอมมาก หอมมากหอมมาก
กุ้งมาเลย
ตามด้วยกุ้งค่ะ กุ้งลงไปเลย เยอะๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ผัดไปเลยค่ะ แบบนี้เลย ไฟแรงมาก ต่อไข่เลยค่ะ สองฟองก่อนนะคะ สีไปเลย หอมมาก กลิ่นหอมมาก แบบนี้เลยกุ้งเริ่มออกสีส้มแล้วค่ะ
เขาให้กระทะมาจานใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
กระทะใหญ่แบบนี้เลยค่ะ น่าจะได้แล้วนะคะ ดูควันดิคะพุ่งออกมาขนาดนี้เลย กุ้งแกะค่ะ บุฟเฟ่กุ้งแกะนะคะ159 บาทเยอะขนาดนี้เลยค่ะ นี่เพิ่งกระทะแรกนะคะ ไม่อิ่มไม่ต้องกลับนะคะ กุ้งเขาแกะมาแล้วนะคะไม่ต้องเสียเวลาแกะเองเลยค่ะ กินอย่างเดียวได้เลยค่ะใส่เนยผัดกับไข่นะคะสุกแล้วค่ะตอนนี้ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ หอมมากเลยหอมกลิ่นเนยค่ะ สมุทรสงครามนะคะไม่ต้องถามเลยว่ากุ้งสดหรือเปล่านะคะ สดแน่นอนเด้งๆอย่างนี้เลยค่ะ น่ากินมากเลย ได้กลิ่นกันไหมคะเนี่ย หอมเนยมากเลยค่ะ นี่ค่ะกุ้งแกะแบบล้นๆจานแบบนี้เลยนะคะ ร้านอาหารครัวกุ้งทองนะคะ159 บาทหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ ราดน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะคะนี่ มาลุยกันเลยค่ะ กุ้งแกะแบบไม่อั้นเลยค่ะ นุ่มเด้งมากเลยค่ะ อร่อยยิ้มเลยค่ะ ได้อลังการขนาดนี้เลยค่ะ นี่ปลาหมึก กั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเล็กมากนะคะตัวกำลังดีเลยค่ะค่อนข้างใหญ่นะคะ สดๆเลยนะคะ นอกจากกระทะแบบนี้นะคะก็ยังมีหม้อจิ้มจุ่มให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานกับครอบครัวก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดติดตามช่อง KOBY Let's Go ด้วยนะคะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ ครัวกุ้งทองค่ะ คุ้มสุดๆเลยค่ะ บุฟเฟ่ต์159 บาท กุ้งแกะไม่อั้นเลยค่ะ กินได้จุกๆเลยนะคะ มากันได้นะคะ ถ้าบุฟเฟ่ต์บ่ายโมงถึง4 ทุ่มค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ งงไหมล่ะคะ 159 บาท มีไอศครีมด้วย น่ากินแบบนี้เลย ของหวานตบท้ายค่ะ